สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะสาวสกลคนภูไทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาเสนอค่ะวิธีนะคะที่ จะ ตากนะคะผึ่งลมของแหนแดงของเรานั่นเองนะคะ วิธีผึ่งลมที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะผึ่งแล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้เลยนะ ก็คือไม่ได้นะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าต้อง คือสังเกตดูเนาะบางทีแบบต้นที่เขาอยู่แบบเดี่ยวๆโดดๆแบบนี้ค่ะ เขาก็จะแห้งเกินไปถูกต้องไหมคะ นี่ ก็ไม่ใช่ว่า ผึ่งลมแล้วคือทิ้งเขาเลยนะ นี่ค่ะลูกค้านี่เห็นไหมคะ อย่างต้นนี้ก็นี่ เหี่ยวแห้งเกินไป เดี๋ยวเราจะมีวิธียังไงนะคะ ก็วิธีง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สังเกตดูเนาะ ถ้าเขาเหี่ยวแห้งเกินไปแบบนี้ค่ะ เขาจะอยู่ตามขอบนะส่วนมาก เพราะว่าถ้าเขาแบบอ่าอยู่ข้างในแบบนี้ถูกต้องไหมคะ อยู่กับเพื่อนอยู่อะไรแบบนี้เขาก็จะ คือเขาก็จะยังแบบยังดีอยู่ไง คือไม่แห้งเกินไปนะคะ นี่ก็จะสังเกตแค่ตอนแบบข้างๆแบบนี้ค่ะ เขาจะแห้งเกินไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีแก้นะคะ ลูกค้าก็ต้อง คือเวลาจะตากเนาะ ส่งลูกค้าแบบผึ่งลมส่งส่งลูกค้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาคอยสังเกตนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเจอแบบต้นที่แห้งเกินไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้เนาะ นี่ก็ ทำให้เขาแบบไปอยู่รวมกับเพื่อน เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาชุ่มฉ่ำเหมือนเดิม นั่นเองนะคะ นี่เลยคือวิธีง่ายๆนะคะ นี่ เพราะว่าเราก็ต้องคอยดูตลอดเนาะ บางทีแบบมันแห้งเกินไป แล้วพอถึงมือลูกค้าแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้แหนเรานะคะ เหี่ยวนะคะ เหี่ยวเลยนะ ก็คือมันมันจะเหี่ยวเหี่ยวกว่าเพื่อนไง แต่ว่าคืออัตราการรอดนะคะ มันก็ คือคือมันมีอยู่แล้วค่ะ อัตราการรอดมันจะอาจจะเหี่ยวนะคะ นี่ อาจจะเหี่ยวแบบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ที่แหนจะเหี่ยวนะ ก็คือในการขนส่งนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่แหนเหี่ยวและก็แหนรากหลุดนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่นะคะ ที่กำลังมองหานะคะ ร้านที่จะซื้อนะคะแหนแดงนะคะ ก็สังเกตดีๆนะคะ นี่แล้วก็ทำใจไว้เลยนะคะ ว่าจะมีในส่วนของแหนเหี่ยวนะคะ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แหนรากหลุดนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ในการขนส่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่มารับที่ฟาร์มนะคะ ไม่อยากให้แหนเสียหาย ไม่อยากให้แหนรากหลุด ไม่อยากให้แหนเหี่ยวก็สะดวกมารับที่ฟาร์มได้เลยค่ะ หน้าฟาร์มนะคะ มีราคาพิเศษให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่สกลนครนะคะ อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ ก็เปิด จี พี เอส มาเนาะตอนนี้ก็ปักหมุดให้แล้วอะไรเรียบร้อยนะคะ บ้านตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะคะ ที่อยู่ที่ฟาร์มเรานะคะ สะดวกมารับหน้าฟาร์มก็มาได้เลยนะคะ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มารับหน้าฟาร์มนะคะ มารับแหนหน้าฟาร์มนะคะ ก็รบกวนนะคะ ก็คือเตรียมบ่อไว้เลยนะ ไม่ต้องรอให้แบบมารับหน้าฟาร์มแล้วค่อยทำบ่ออะไรแบบนี้ คือเตรียมบ่อไว้เลย พอแหนไปถึงนะคะ ก็ให้แหนนะคะ ได้ลง อ่า ได้ลงบ่อเลยนะคะ เพราะว่าแหนนะคะ จะใช้เวลา ปรับสภาพนะคะ หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ สำหรับท่านที่นะคะ มารับที่หน้าฟาร์มนะคะ แต่สำหรับการขนส่งนะคะ ก็สองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ คือมันอยู่หลายปัจจัยนะคะ อยู่ที่สภาพ ดินด้วยปุ๋ยด้วยน้ำด้วยอะไรด้วยแดดด้วยน้ำด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ หลายอย่างหลายสิ่งเนาะ รวมกันก็สามารถย้อนไปดูคลิปตุ้งติ้งได้นะคะ ที่ตุ้งติ้งจะลงให้ลูกค้านะคะ ไว้ศึกษานะคะว่ามือใหม่นะคะ วิธีดูแลนะคะ ดูแลเขายังไงนะคะ แล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ในการเลี้ยงเพาะเลี้ยงแหนแดงของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาพบกันใหม่นะคะ ส่วนว่าเรื่องอะไรนี้ก็เดี๋ยวติดตามนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่ามีเรื่องแหนนะคะ มาแชร์กันแบบ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ วิธีการดูแลแหนแดงของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เป็นมือใหม่นะคะ ยังสงสัยอยู่ว่าเราจะเลี้ยงที่ไหน เราจะเลี้ยงยังไง แล้วเราจะมีใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามทางเพจได้นะคะ เรื่องราคานะคะ หรือว่าวิธีการเพาะเลี้ยงนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ เราควรเลี้ยงกลางแจ้งไหม หรือเลี้ยงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามตุ้งติ้งได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ ขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ สาวสกลคนภูไทยนะคะ ก็สามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ได้ใต้คลิป แล้วก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ที่เข้าใจง่ายๆนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังกันเลยนะคะ ณ ที่นี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้จะมีเรื่องอะไรมาแชร์ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ